ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนหัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกที่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ทุกเรื่องราว เธอสู้ไหวหรือเปล่า เล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอ
พี่สโหนที่รักและเคารพของพวกเราทุกคนนะครับ ใจหายเหมือนกันที่พี่สโหนจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ เนื่องจากว่าพี่สโหนเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันจะเป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็ทุ่มเทงานอยู่ให้ให้กับเขตเราเป็นอย่างดียิ่งเลย ในเรื่องของการเงินการทองนะครับทำให้เขตเราได้ทำงานได้อย่างเรียบร้อยราบรื่นแล้วก็ทุกคนปลอดภัยพี่โหนใจดีมาก แล้วก็มีรอยยิ้มเสมอ ถึงแม้ว่าบางครั้งผมจะกระเซ้าเย้าแหย่แกบ้างอะไรบ้าง แกก็ไม่โกรธไม่เคือง แกอารมณ์ดี อยากบอกพี่โหนว่ารักพี่โหนแล้วก็ทุกคนน้องๆก็รักพี่โหนเช่นเดียวกันนะครับขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับพี่ครับขอบคุณครับ ถึงพี่ปินหรือหลายคนเรียกว่าลุงปินลุงเปียกที่รักของผมอย่างยิ่งนะครับ ถ้าพูดถึงลุงเปียกเนี่ยผมรักมากแล้วก็มีความผูกพันกันยาวนาน เนื่องจากว่าเป็นทั้งพี่แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนคำว่าเพื่อนในที่นี้ก็คือลุงเปียกได้เป็นเพื่อนที่เรียนระดับปริญญาตรีพร้อมกันกับผมห้องเดียวกันครับผมได้เห็นสมัยก่อนเรียกว่าพี่เปียกเนี่ยพี่เปียกเห็นมายาวนาน แล้วก็ ผมชื่นชมว่าพี่เปียกเป็นคนหล่อครับแล้วก็สาวๆหลายคนช่วงที่เรียนนะชื่นชมมากว่าว่าพี่เปียกหล่อแล้วก็บุคลิกดีมากแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือน้ำใจดีแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันที่สมสามเก้าเนี่ยถือว่าพี่เปียกได้เป็นกำลังหลักของเขตเอาก็ว่าได้นะครับเป็นกำลังหลักในเรื่องของ ไอ ซี ที แล้วก็ความช่วยเหลือด้านอื่นๆเนี่ยพี่เปียกจะมีความเสียสละแล้วก็เป็นผู้ที่ทุ่มเทให้กับสมสามเก้าในทุกๆเรื่องที่ร้องขอหรือขอให้บอกเพราะนั้นใจหายเหมือนกันนะครับที่ปีนี้เป็นปีที่พี่เปียกที่ผมรักและเคารพต้องเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ขอให้พี่เปียกมีสุขภาพแข็งแรงมีตังค์เยอะๆนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมีความสุขมากๆครับพี่เปียกครับด้วยรักและผูกพันครับ
สวัสดีครับพี่โหนพี่เปียกขอมอบกรสั้นๆให้พี่เปียกพี่โหนนะครับถึงเวลาคาใครวัยเกษียณ ได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพัก แต่ใจจักอยู่ใกล้ไม่นายหนี ขอจงมีความสุขกายสบายใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยอันตราย ชีวิตกายภาคหน้าจงเจริญสิ่งที่ได้ล่วงเกินโปรดให้อภัยส่งใจถึงใจให้กันตลอดไปนะครับพี่โหนพี่เปียกขอให้มีความสุขวัยเกษียณนะครับ
สวัสดีครับเนื่องในโอกาสการเกษียณอายุราชการของลุงเปียกกับป้าหนูนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านทั้งสองในระยะเวลาประมาณหกเดือน ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนที่มีคุณภาพทั้งลุงเปียกและป้าหนู ความเชี่ยวชาญความชำนาญงานที่ท่านมีอยู่ สั่งสมให้กับน้องๆในสำนักงานเขตทุกคนที่ได้รับโอกาสได้ร่วมงานกับท่าน ย่อมเห็นเป็นประจักษ์ว่าคุณภาพงานท่านเป็นอย่างไร ในโอกาสคราวเกษียณนี้ก็ ขอให้ท่าน มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ จากนี้แล้วก็ขอให้ท่านสุขสมหวังหลัง เกษียณอายุราชการ ประสบความสำเร็จอย่างที่คิด ทุกๆเรื่องไปขอบคุณมากครับท้ายนี้ผมไม่มีอะไรนอกจากหัวใจดวงเล็กๆจากสราวุธคำแก้วมอบให้รักลุงเปียกและป้าโหนมากๆครับ
ครับก็พูดถึงพี่เปียกพี่ปริงสวนทองสุขก็ได้ยินชื่อท่านมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ผมเป็นสนเมื่อปีสี่สามแล้วแหละนะฮะแล้วก็ได้ยินแต่คุณเปียกคุณเปียกเราก็เอ๊ะครูเปียกคนนี้คือใครเนาะมาช่วยราชการหรือเป็นอะไรยังไงนะก็ดูแลแกก็จะเป็นคนที่ช่วยราชการยาวที่สุดนะถ้าถ้าที่ผมมาเห็นนะฮะแล้วก็ความสามารถฝีมือพี่เปียกของเราเนี่ย ผมว่าหาคนจับตัวยากก็อยากจะให้พี่เปียกช่วยได้ถ่ายทอดนะความรู้ที่ท่านมีเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็แก่ไปนะฮะเดี๋ยวก็หมดแรงแล้วแหละนะครับงอมไปเรื่อยๆก็ถ่ายทอดน้องๆนะมีคนไหนน้องๆที่มีแววนะครับพี่เปียกก็สอน น้องๆด้วยกันละกันจะได้สืบทอดของพี่ต่อไปนะครับส่วนป้าโหนนะครับพี่สุนิสาศรีวิไลนะก็ รู้สึกว่าจะมาพร้อมกันนะแยกเขตใหม่เลยพอมีการแบ่งแยกมัธยมประถมบกก็มาพร้อมๆกันนะฮะปีห้าสามปีอะไรก็มากันเรื่อยๆนะก็มาเจอพี่สโหนเนี่ยผมว่าพี่แกเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่ที่ใจดีนะคือถึงแม้จะพูดเสียงห้าวห้าวห้วนห้วนนะ ไม่ได้ครับอะไรเงี้ยนะถ้าพูดมานะแต่ว่าความความจริงใจของพี่เขาเนี่ยผมว่าก็สุดยอดถ้าใครยังเข้าไม่ถึงพี่เขาเนี่ยแสดงว่าต้องต้องอยู่กับพี่เขาต่อไปนะฮะก็อยากให้พี่สโหนนะครับแล้วก็พี่เปียกได้มีความสุขหลังเกษียณที่จริงอยากจะตามพี่ไปนะมันไม่มีเออรี่นะครับไม่มีเออรี่ไปนะเพราะว่าไปอยู่เลี้ยงหลานแบบพี่ๆผมว่าสนุกดีนะครับก็คิดว่าทางกลุ่มนิเทศติดตามของเราจะมีอะไรมอบให้กับพี่ๆทั้งสองท่านเชิญเลยครับเชิญเลย
รักนะจุ๊บ
นะ
สวัสดีค่ะ พี่โหนพี่เปียกในนามกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสาวๆทั้งนั้นเลยนะคะโอ้โหทุกคนยังไงคะคิดถึงพี่โหน
สาวน้อยค่ะ
อ่า แล้วพอถึงเวลางานรับนักเรียนเนี่ยเราจะไปหาใครคะมาประชาสัมพันธ์เนี่ยกลาง ห้าทุ่มเที่ยงคืนโทรหาพี่เปียกพี่เปียกก็ได้เลยชวนชมแต่ไม่ได้เรียกชวนชมนะคะป้าชมอ้าวได้เลยปึ๊บขึ้นเลยตอนนี้จะหาใครคะสำหรับการเงินพี่หนูเนี่ยโอ้ประทับใจค่ะไปไปการเงินที่ไรก็ได้เลยได้เลยยิ้มตลอดเวลาค่ะอ้าวน้อย
รู้แต่สนุกสนุกแต่ชื่อจริงอะไรก็ไม่รู้ศรีวิไลอะไรอะไร
ทุกคนคิดถึงนะคะพี่โหนพี่เปียกขอให้ เกษียณครั้งนี้แล้วก็มีความสุขแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปีหน้าชวนชมก็จะตามไปค่ะ อ้าว
เปียกไม่ได้ไปส่งนะคะแต่ใจไปเต็มร้อยค่ะ
โอ้สำหรับการไปส่งนะคะเดี๋ยวนิดนึงตัวเองเนี่ยอยากไปแล้วเตรียมเตรียมตัวเต็มที่แล้วมีอะไรที่ว่าอยากจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่สามารถไปได้เพราะว่าผอสั่งการให้ไปหน้าค่ะเสียดายมากค่ะอ้าวน้องตู้
ก็ขอให้หนูกับคุณเปียกมีความสุขในชีวิตหลัง เกษียณนะคะ
น้องเอ๋
ขอให้พี่เปียกกับป้า
ปโหนปโหน
อะไรชื่อจริงชื่ออะไร
ความสุขมากๆหลังชีวิตเกษียณนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่าน้องพึ่ง
ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนนะคะ
ค่ะก็สวัสดีพี่หนูพี่เปียกนะคะ ก็มาถึงวันนี้ก็ถึงวิถีชีวิตข้าราชการของเราทุกคน ก็ไม่อยากให้ถึงวันนี้แต่ก็เป็นไปไม่ได้เนาะก็ยังไงก็ขอให้พี่เปียกนะคะ ขอพี่หนูมีความสุขใน ชีวิตเกษียณนะคะ ยังไงก็มาเยี่ยมน้องๆ บ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอ นำพรมายังพี่พี่โหนแล้วก็พี่เปียกนะครับพอดีผมมีเหตุจำเป็นบางประการทำให้ไม่สามารถมา ร่วมงานเลี้ยงเกษียณเกษียณในวันนี้วันนี้ได้ ขอให้ทั้งสองท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นร่มโพล่มขวัญของลูกๆทุกๆคนต่อไปครับแล้วว่างๆก็มาเยี่ยมพวกเราที่สำนักงานครับ
สวัสดีครับพี่เปียกมโน สุรศักดิ์นะครับผอกลุ่มบุคคลนะครับก็จะยินดีกับพี่ด้วยนะฮะที่จะเรียกว่ามา ถึงสุดท้ายของอาชีพรับราชการไม่กี่วันก็พี่ก็จะ ไปสู่ประชาชนเต็มขั้นเนาะข้างหน้าอีกไม่กี่เดือนก็จะตามไปเหมือนกัน <laughs> ได้รู้จักพี่มาตั้งแต่พี่เปียกมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมละเห็นพี่ยังรู้ หล่อยังไงก็ยังหล่ออย่างนั้นอยู่แต่ส่วนป้าโหนเนี่ย ก็คือมารู้จักตอนที่พี่ย้ายมาอยู่ที่เขตก็ได้ยินกิตติศัพท์มาตั้งแต่อยู่เขตสามนะฮะพอป้าโหนเนี่ยนักซิ่งนักเที่ยวนะ <laughs> ก็ยินดีกับพี่ด้วยนะครับที่จะเกษียณอายุราชการก็ขอให้มีความสุขกับเส้นทางการเดินทางไปสู่ ประชาชนเต็มขั้นนะครับก็ยังไงก็น้องๆก็ยังคิดถึงแล้วก็ช่วงที่เกษียณไปก็ยัง อะไรที่จะสามารถช่วยเหลือน้องๆได้ก็ ขอความร่วมมือจากพี่ทั้งสองคนนะครับพี่ก็คือพี่เปียกนี่ยังคิดว่าน่าจะเป็นหลักให้กับเขตได้อยู่ ในเรื่องของ ไอ ซี ที แสงสีเสียงต่างๆนะครับก็สวัสดี ทั้งสองท่านนะครับผม
ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์เปียกกับพี่โหนนะครับเนาะทั้งสองท่านนะครับที่ ได้ถึงเส้นชัยของชีวิตราชการ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตปกติของมนุษย์เราที่ได้เริ่มถือว่าเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะฮะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะครับ ก็ต้องขออวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมดลบันดาลและก็คุ้มครองให้พี่ทั้งสองท่านมีชีวิต หลังเกษียณเนี่ยอย่างมีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่ดีนะครับ ปลอดรอดพ้นจากภัยโควิดนะครับผมแล้วมีโอกาสก็ขอให้พี่ทั้งสองท่านกลับมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับ มาให้คำแนะนำ กับน้องๆ ของสพมสามสิบเก้าเราในโอกาสต่อไปด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ได้ให้ได้ฝากสิ่งดีๆไว้กับ ชีวิตราชการของเรานะครับ ขอให้พี่ มีความสุขตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับป้าโหนลุงเปียกด้วยนะคะ วันนี้ก็มาถึงวันที่เราคอย เราอยู่กันมานานเนาะตั้งแต่เริ่มการเป็นเขต ความผูกพันก็ย่อมมีเยอะเป็นธรรมดา รักพี่ๆทั้งสองคนนะคะ
ค่ะและในโอกาสที่ลุงเปียกกับป้าหนจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะหญิงก็ขอให้ลุงและคุณป้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุข happy ในทุกๆวันนะคะ แล้วกลับมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะคะ
ก็ขอให้ พี่หนูกับลุงเปียกนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะ ถึงเวลาได้พักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ พี่ๆทั้งสองคนจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปครับผม
ป้าโหน พี่เปียกเหนื่อยมาตั้งนานแล้วเนาะพักเถอะนะคนดี มีความสุขมากๆหลังเกษียณนะคะ และอย่าลืมน้องนะ อีกไม่นานน้องก็จะตามแล้วค่ะ รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเปียก ถ้าวันไหนหนูลืม หนูส่งไฟให้ประกาศขึ้นเว็บ อภัยให้ด้วยนะคะ
พี่เปียกเหรอคะ หลังเกษียณขอให้พี่เปียก เฮงๆรวยๆแล้วกันค่ะ ส่วนป้าโหน ก็ ขอให้ป้าโหน หลังเกษียณน่ะ มีความสุขไปกับสวนกับไร่ แล้วก็ วันนี้มอบดอกไม้สวยๆให้ทั้งคู่เลยนะคะ
ถึงเวลาคราไคลวัยเกษียณ ได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพัก แต่ใจจะอยู่ใกล้ไม่ไหนนี้ ขอจงมีความสุขกายสุขใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยภยันตราย ชีวิตภายภาคหน้าจงเจริญ สิ่งที่ได้ล่วงเกินโปรดให้อภัย
ส่งใจถึงใจ ให้กันตลอดไป พวกเราขอให้ ป้าหนูและลุงปีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ในชีวิตเกษียณขอให้ลุงมีความสุขและป้าก็มีความสุขด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับ ป้าโหนกับพี่เปียกนะคะ ก็เป็นคนคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ รวมกัน ก็ วันเกษียณอายุแล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ทั้งสองท่านเลยรักนะคะ
สวัสดีครับอ้นครับ
สวัสดีครับปูครับ
สวัสดีค่ะแบงค์ค่ะ
สวัสดีค่ะโรสค่ะ
สวัสดีค่ะดิวค่ะ
สวัสดีค่ะพาจ้า
ครับสำหรับพวกเรานะครับในนาม กลุ่มการเงินนะครับสี่สามเก้านะครับวันนี้เป็นวัน ที่เราต้อง มาเขาเรียกว่ามาให้มาอวยพรนะครับกับผู้ใหญ่ที่เรารักทั้งสองท่านใช่ไหมครับพวกเราครับ ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านของเราก็คือมีใครบ้างครับคุณดีม
ลุงเปียกพี่โหนค่ะ
มีลุงเปียกกับพี่หนูนะครับก็ ใครจะอวยพรให้กับพี่หนูก่อนดีนะครับให้ให้พี่พาแล้วกันครับให้พี่พานะครับ
ในโอกาสที่ลุงเปียกกับพี่โหนจะเกษียณนะคะก็ขออวยพรให้พี่ทั้งสองที่ที่รักของพวกเรานะคะมีความสุขเกษียณไปอย่างมีความสุขหกสิบปียังแจ่มยังแจ๋วกันอยู่เลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ
ครับมีใครไหมครับ
รักนะคะป้าโหนลุงเปียกขอให้ลุงเปียกกับป้าโหนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะซื้อ เค เอฟ ซี กับพิซซ่ามาฝากด้วย
ครับก่อนเกษียณป้าโหนอย่าลืมเซ็นแฟ้มนะครับ
ขอให้ป้าโหนและลุงเปียกมีความสุขมากๆนะคะและอย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเรานะคะ Love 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 love
สวัสดีครับขอให้ป้าโหนกับลุงเปียกจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ
หลังเกษียณขอให้ลุงเปียกกับป้าหนูมีความสุขในวัยเกษียณด้วยนะครับ
ลุงเปียกกับป้าหนูนะคะก็ สำหรับล่าก็เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่แต่ก็สัมผัสได้ว่าลุงกับป้าตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ก็ ในวาระที่กำลังจะเกษียณอายุราชการนะคะก็ขอให้ทั้งสองท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เกษียณอย่างภาคภูมินะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเปียกป้าหนู ขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ
ป้าหนูกินกาแฟไหมคะวันนี้ มีโอเลี้ยงยกล้อของโปรดป้าด้วยนะเดี๋ยวชงไปให้ <laughs> ถ้าป้าไปบ้านแล้วว่าเดี๋ยวบอกให้ลุงเขาตามป้าไปถึงบ้านเลย ลุงเปียกเลยนะคะลุงเปียกเกษียณไปแล้วก็อย่าลืมมาหาที่เขตบ้างนะคะพวกเรายังรอลุงเปียกอยู่ค่ะ
เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน